ไม่ให้ถูกทำลายจากมลพิษรอบตัว ทั้งจากภายในและภายนอก การบริโภคอะโวคาโดจึงช่วยลดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง แต่ส่งผลดีทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย 8. อะโวคาโดป้องกันไข้หวัดได้ ถูกต้องแล้วครับ ในผลของอะโวคาโดนั้นมีวิตามินซีอยู่มาก จึงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคนเรา ไม่ให้เราเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่าย และข้อดีอีกอย่างก็คือ วิตามินซีจากอะโวคาโดนั้นยังช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ดีด้วยเช่นกัน 9. อะโวคาโดช่วยให้ท่านดูอ่อนกว่าวัย ถูกต้องแล้วครับท่านฟังไม่ผิด ปัจจุบันอะโวคาโดได้ถูกนำมาพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณกันอย่างแพร่หลาย จุดเด่นของมันก็คือ เรื่องของการลดรอยที่แก่ไปตามวัย